สำหรับการบรรยายตอนนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง การล้างพิษตับขับนิ่วด้วยตนเองนะครับ ตัวการล้างพิษตับขับนิ่วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ สิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนก็คือว่าเราต้องเข้าใจว่าอวัยวะในช่องท้องเนี่ย มันมีอวัยวะอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ที่สำคัญก็คือตับ ตับนี่นะฮะมันจะอยู่ทางด้านใต้ชายโครงด้านขวา ของตัวเรา ถ้าเราดูง่ายๆเนี่ย ตับจะแบ่งเป็นสองซีก มีซีกขวากับซีกซ้ายนะครับ ซีกขวาจะใหญ่กว่า แล้วก็ซีกซ้ายจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งของที่เกี่ยวข้องกับตับก็คือถุงน้ำดี ถุงน้ำดีนี่จะเป็นอวัยวะ ที่เราดูในรูปนี่เป็นสีเขียวๆนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า gallbladder เนี่ย ตัว gallbladder นี่เป็นตัวเก็บน้ำดี ไอ้ตัวน้ำดีเนี่ยก็จะสร้างจากตับ แล้วก็มาเก็บที่ถุงน้ำดี และส่วนน้ำดีส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่ว่าออกมาตอนช่วงที่เรากินอาหารที่มัน มีไขมันอยู่ด้วย หรือที่มันๆนะฮะ เพราะมันตัวตัวน้ำดีจะเป็นช่วยย่อยไขมัน ที่อยู่ในส่วนนั้น แล้วก็ทำให้ไอการดูดซึมของไขมัน เข้าไปในร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่ ตัดถุงน้ำดีไปแล้วเนี่ย หรือมีปัญหาทางเดินน้ำดีไม่สะดวกเนี่ย มันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของการ ย่อยอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันได้นะครับ คราวนี้หน้าที่ของตับส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ การกำจัดสารพิษ คราวนี้สารพิษเนี่ยนะครับ ถ้าเราแบ่งง่ายๆในร่างกายของเราเนี่ย จะเป็นแบ่งเป็นสารพิษออกเป็นสองประเภทนะครับ ส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าสารพิษที่ละลายน้ำได้ ซึ่งไอ้ส่วนนี้ไม่ยากครับ เวลาถ้าละลายน้ำได้เนี่ย เวลามันส่งออกมาขับออกจากร่างกายเนี่ย ส่วนใหญ่มันออกจะขับออกไปเป็น เขาเรียกว่าขับออกทางปัสสาวะหรือทางฉี่นะครับ ออกทางไต ขับออกมานะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยสารพิษบางอย่างเนี่ย ซึ่งมันไม่ ไม่ละลายน้ำ แต่มันละลายในไขมัน ส่วนนี้มันก็เป็นหน้าที่หลักของ ที่ตับจะต้องจัดการกับมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตับก็จะพยายามจะแปลงสารพิษที่ละลายในไขมัน ให้กลายมาเป็นสารพิษที่ละลายในน้ำได้ แล้วก็มันจะได้ขับออกไปจากร่างกายได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย สารพิษพวกนี้มันจะสะสมอยู่ในร่างกายของเรานะครับ พอตับเนี่ยแปลงสารพิษ จากที่ละลายในไขมันเนี่ยให้เป็นละลายน้ำได้แล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ง่ายฮะส่วนหนึ่งไปออกไปขับไปทางปัสสาวะหรือทางฉี่ของเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ เข้าไปสู่เขาเรียกว่าน้ำดี เพราะฉะนั้นน้ำดีที่ตับสร้างออกมาเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็จะไปช่วยย่อย อาหารที่มีไขมัน ทำให้ร่างกายดูดซึมไขมันได้ดีขึ้นนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีสารพิษปนอยู่นี้ด้วย เพราะฉะนั้น การที่มีการอุดตันของถุงน้ำดี หรือทางเดินน้ำดีเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาการคั่งของสารพิษในร่างกายได้ คราวนี้ที่สำคัญเนี่ยที่เขาบอกว่าการล้างพิษตับนี่คืออะไรนะครับเพราะว่าการล้างพิษตับจริงๆแล้ว ง่ายๆเลยก็คือการทำให้ ตับทำหน้าที่ได้ตามปกติ คำว่าการที่ตับทำหน้าที่ได้ตามปกติเนี่ย ตับก็สามารถต้องสามารถขับสารพิษออกมาได้พูดง่ายคือ ตับต้องทำการแปลง สารพิษที่ละลายในไขมันให้กลายเป็นละลายน้ำได้ ถ้าตับสามารถทำงี้ได้ปั๊บ อันนี้ก็ง่ายอย่างแล้วใช่ไหมฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เรารู้ว่าไอ้ตัวสารพิษที่มันละลายน้ำได้เนี่ยส่วนหนึ่งมันออกขับไปทางปัสสาวะแต่อีกส่วนหนึ่งก็ขับออกมาทางน้ำดีด้วยเพราะนั้นทางเดินน้ำดีต้องไม่อุดตัน คราวนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาที่ว่าทางในทางเดินน้ำดีเนี่ยเกิดการอุดตันได้ เขาว่าเกิดการอุดตันได้เนี่ยก็หมายถึงว่ามันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปอุดกั้นในทางเดินน้ำดี เช่นมีนิ่วเป็นต้น นะครับส่วนใหญ่คนเราเนี่ยมักจะได้ยินเรื่องของนิ่วเนี่ยในถุงน้ำดี เป็นหลักนะครับแต่นิ่วในตับ หรือนิ่วในทางเดินน้ำดีเนี่ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันแต่จริงๆเขามีงานวิจัยนะครับ เขาบอกมาแล้วนะว่านิ่วเนี่ยเกิดได้ทั้งสองส่วนเลย คือเกิดในถุงน้ำดีก็ได้ แล้วเกิดในตับก็ได้ แต่นิ่วในตับเนี่ย จะต่างจากนิ่วในถุงน้ำดีนิดนึงคือนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยจะค่อนข้างแข็ง แต่นิ่วในตับเนี่ย มันจะเป็นนิ่วเขาเรียกว่า เกิดจากคอเลสเตอรอลเพราะนั้นนิ่วพวกนี้จะนิ่ม มันจะนิ่มนะครับมันจะนิ่มกว่ากัน นะครับ เพราะเกิดจากตัวไขมันพวกคอเลสเตอรอลนะครับ คราวนี้นิ่วเองเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการ เกิดโรคได้สารพัดสารเพเลยนะฮะ ทั้งอาจจะมีการทำให้ตับตับบวมได้นะครับ มีอาการอาหารไม่ย่อยต่างๆนะครับ แล้วก็มีการกรดไหลย้อนต่างๆพวกนี้เนี่ย มีปัญหาได้เกิดทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวการล้างพิษตับขับนิ่วเนี่ยจุดประสงค์เขาคือว่าต้องการทำให้ ทางเดินน้ำดีที่เปิดโล่ง เอาพยายามเอาทำไงก็ได้เอานิ่ว ออกจากตับ ที่อุดตันอุดกั้นในตับ อุดกั้นทางเดินน้ำดี ต่างๆเนี่ยเอาให้หลุดออกมาให้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันหลุดออกมาแล้วเนี่ย ตับก็จะทำงานได้ดีขึ้น มีการขับน้ำดีออกมาได้ไอตัวสารพิษที่ออกมาจากจากไอตัวน้ำดีเนี่ยมันก็จะออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้ ก็มีคนเขาให้ เขาให้ ข้อสรุปมานะครับว่า โรคที่เกิดจากนิ่วในถุงน้ำดีหรือเกิดในตับเนี่ยมันมีได้หลายโรคเลยนะครับถ้าดูดูตามสไลด์เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีโรคที่เกิดได้ เป็นสิบ สิบโรคเลยนะครับ เป็นสิบ สิบอาการเป็นสิบโรคเกาต์เกิลเป็นมะเร็ง มีตับอักเสบปวดศีรษะอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะอาหารไม่ย่อยต่างๆเป็นต้น หรือว่าปวดตามหัวไหล่อะไรต่างๆเป็นต้นนะครับ อ้วนความอ้วนส่วนหนึ่งก็เกิดจากส่วนส่วนนี้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ โรคอีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะรู้จักก็คือเรื่องของไขมันพอกตับ ไขมันพอกตับเนี่ยส่วนหนึ่งเขาเกิดจากการที่ ร่างกายนะครับกินอาหารบางประเภทมากเกินไป เช่นโปรตีนน้ำตาลแอลกอฮอล์พวกนี้ทำให้เกิดไขมันพอกตับได้อยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราต้องรู้ก็คือว่าการเกิดไขมันพอกตับเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการที่ว่าสารพิษบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถขับออกมาได้ คือตับไม่สามารถขับสารพิษออกมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตับก็ต้องพยายาม ทำให้สารพิษนั้นเจือจาง การทำให้สารพิษเจือจางได้ก็คือว่าเรารู้ว่าสารพิษเนี่ยส่วนหนึ่งมันละลายน้ำได้อันนั้นไม่มีปัญหา ขับมาทางปัสสาวะได้อยู่แล้วแต่ส่วนที่มันมันละลายน้ำไม่ได้เนี่ยหรือละลายในไขมันเนี่ย ตับต้องทำให้มันเจือจางลงวิธีการทำให้เจือจางคือว่าต้องเพิ่มไขมันมากขึ้น พอมีไขมันมากขึ้นไอตัวสารพิษที่ละลายในไขมันก็จะเจือจางลงก็โอกาสจะเกิด ปัญหาหรือว่าเกิด ปัญหาต่อสุขภาพในร่างกายของเราเนี่ยน้อยลงไปนะครับ คราวนี้เวลาบางคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ แล้วก็ไป ผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกเนี่ย ก็มีคนเขาให้ความเห็นนะว่าการทำแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดนะครับเพราะว่า ปัญหาอีกส่วนหนึ่งเนี่ย มันจะมีเรื่องของนิ่วที่อุดตันท่อน้ำดีในตับอยู่ นะครับ แล้วก็มันจะมีปัญหาว่าการที่มันอุดตันแล้วเนี่ย น้ำดีก็ไหลออกมาไม่เพียงพอ อยู่ดี เพราะเราไม่ได้แก้ปัญหาเราตัดถุงน้ำดีออกแต่ทางเดิน ทางเดินท่อน้ำดีจากตับก็ยังตันเหมือนเดิมน้ำดีก็ไหลไม่สะดวกก็ยังมีปัญหาเรื่องของการย่อยการดูดซึมอาหาร แล้วก็สารพิษก็ขับมาไม่ได้เพราะนั้นสารพิษก็ยังสะสมมากขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนี่นะครับเวลาร่างกายเนี่ย เวลาเขาเอา ปล่อยน้ำดีออกมาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ ไปดูดซึมพวกสารอาหารพวกไขมัน ต่างๆเข้าไป บางคนเขาบอกว่าเอ๊ะการที่น้ำดีไหลมาเพียงพอเนี่ย พอดูดซึมไขมันเข้าไปได้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเออไขมัน มันมีเพียงพอใช่ไหมมีคอเลสเตอรอลเพียงพอ แต่ถ้าเกิดสมมติมันไหลมันไหลออกมาไม่ถ้าเกิดน้ำดีไหลไหลออกมาไม่สะดวกเนี่ย มันก็เกิดเหมือนร่างกายรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะ มันขาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายพยายามสร้างไขมันขึ้นมาตัวหนึ่งนะเขาเรียกว่าคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะนั้นการที่คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นเนี่ย อาจจะมีปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยอาจมาอาจจะมาจากไอ้เรื่องของ ทางเดินน้ำดีอุดตันก็ได้นะครับ ก็มีคนเคยถามมาว่า ไอ้การเอานิ่วจากถุงน้ำดีหรือจากตับออกเนี่ยมันมีงานวิจัยอะไรรองรับหรือเปล่านะครับ มันก็มีงานวิจัยของฝรั่งอยู่นะฮะที่เขาเคยทำนะฮะ ที่เขาเคยศึกษามาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นี่นะครับเขานำเสนอนะฮะในการประชุม เอ่อเขาเรียกว่าแพทย์ เวชศาสตร์ครอบครัวนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาบอกว่าการใช้ น้ำมะนาวการใช้น้ำมันมะกอกเนี่ยหรือการใช้พวกกระเทียมต่างๆนี่นะครับ มันช่วยในการกระตุ้นการขับนิ่วในถุงน้ำดีออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่า ไอ้การขับไอ้การล้างพิษตับการขับนิ่วเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับนะครับ ในพวกฝรั่งเขาก็ทำกันนะครับจริงๆมันเป็นภูมิปัญญานานมานานแล้วนะครับที่เรื่องของการทำ ล้างพิษตับขับนิ่วเนี่ย ตั้งแต่สมัยอายุรเวทจนตอนหลังเนี่ยในฝรั่งเองเขาก็มีการทำ เรื่องของการขับนิ่วออกมานะครับ คราวนี้สิ่งที่เราต้องรู้นะฮะว่าเวลาก่อนที่เราจะทำการล้างพิษตับเนี่ยสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับ คือนิ่วในตับเนี่ย มันใช้เวลาในการเคลื่อนที่สมมุติเราเอานิ่วในส่วนส่วนที่อุดตันในท่อน้ำดีออกไปแล้วเนี่ย ท่อน้ำดีส่วนปลายเอานิ่วออกไปแล้วเนี่ย ถามว่านิ่วไอ้ที่มันยังตกค้างอยู่เนี่ยอยู่ด้านบนเนี่ยอยู่ในตัวตับเนี่ยมันจะไหลออกมาทางท่อน้ำดีส่วนปลายเนี่ย ใช้เวลานานไหม ต้องใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์นะครับเพราะว่าการล้างพิษตับเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วนิ่วไหลมาหมดเลย มันจะค่อยๆไหลออกมา ส่วนปลายเราออกได้ง่ายก็ออกไปก่อน ไอ้ที่อยู่ส่วนต้นๆ มันก็ค่อยๆออกตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อนิ่วใหม่มันใช้เวลาเดินทางประมาณสองอาทิตย์ นะครับเพราะนั้นเวลาเราทำล้างพิษตับเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เขาจะแนะนำให้ทำก็คือว่า ทำล้างพิษตับขับนิ่วเดือนละครั้ง เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะทำถี่กว่านั้นทำได้ไหมก็ได้อาจจะแต่ก็ประมาณสักเดือนละสองครั้งก็พอ เพราะว่านิ่วมันใช้เวลาเดินทางสองอาทิตย์เพราะนั้นเราทำสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนละสองครั้งนะครับ คราวนี้มันก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาขับนิ่วออกมาเนี่ยกว่ามันจะหมดต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ก็ใช้เวลาประมาณส่วนใหญ่ที่ทำนะครับคือสิบกว่าครั้ง แต่บางคนอาจจะต้องทำมากกว่านี้อาจจะต้องทำถึงสามสิบห้าครั้งก็มีนะครับกว่าจะขับนิ่วออกหมดนะครับ แล้วก็ มีคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะทำการขับนิ่วหรือการล้างพิษตับเนี่ย ทำแค่สองสามครั้งพอไหมพอนิ่วมันออกมานิดหน่อยก็พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องทำต่อแล้ว ก็มีคนให้คำแนะนำนะครับว่าการขับนิ่วออกจากตับถุงน้ำดีเนี่ย พอนิ่วมันเริ่มหลุดออกจากทางเดินน้ำดีปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้ตับ ทำงานได้ดีขึ้น ตับมันพยายามจะขับสารพิษออกมามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราทำไปแล้วสองสามครั้งเนี่ยพอตับเริ่มทำงานดีขึ้นขับสารพิษมากขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น แต่เราไปปล่อยให้มันยัง ปล่อยให้นิ่วของใหม่ที่ออกมาเนี่ยอุดกั้นต่อไป มันอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นสารพิษอาจจะมาคั่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลา ล้างพิษตับ ขับนิ่วเนี่ย ถ้าอยากจะทำคือทำให้มันครบไปเลยฮะ ถ้าไม่ทำ บางทีไม่ทำซะเลยยังดีกว่านะครับ